Hiding out so they don't see this part of me.
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Best Kitchen เบสเครื่องครัว วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเตาทอดไฟฟ้าคู่นะคะ ตัวนี้จะมี2ปลั๊กนะคะ แยกกันใช้งานนะคะ หม้อของมันจะบรรจุ 5.5 ลิตรนะคะ ใหญ่จุใจนะคะ สามารถใช้ในครัวเรือนในบ้านหรือว่าจะใช้ที่ร้านอาหารอะไรก็ได้นะคะ ส่วน body ของมันจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะ แข็งแรงทนทานไม่ขึ้นสนิมนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกำลังไฟ 2,500 วัตต์นะคะ สามารถ ทอดอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็ทอดเป็นเฟรนช์ฟรายชีสบอลปีกไก่ ทอดได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 60 องศาถึง 200 องศาเลยนะคะ สามารถรองรับการทอด ได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูหนาๆเนื้อหนาๆหรือว่าซี่โครงหมูนะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อไปจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ก็จะได้เป็น ตัวหัวทอดนะคะ แล้วก็หม้อน้ำมัน ตะแกรงทอดแล้วก็ฝาสแตนเลสนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Page เบสเครื่องครัวหรือว่า LINE แอดเบสคิทเช่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't.